อีกหนึ่งตัวไปแล้วเฮงสุพรรณ ใส่แคมแล้วเจ้าของไม่พอใจนะครับ โอ้ยหนัก เจ้าของกำลังฝอยอยู่ ฝอยใหญ่เลยเจ้าของ อ่ะแต่ส่วนท่อนะครับ ช่างเลือกไม่ใช่เจ้าของเลือกนะครับ ช่างเลือกให้ 1108 Racing อ่ะจัดเลย เปลี่ยนประเก็นท่อให้ด้วย นายใส่แคมเรียบร้อยท่อผ่าเสร็จแล้วเนาะ เอาสตาร์ทหน่อยสิ ฟังเสียงก่อนดิ
แคมของอะไร
เฮงสุพรรณ
เฮงสุพรรณ
ใส่แคมแล้วโอ้ย เงียบ เงียบกริบ
ทำไม
อันนี้ยังไม่ remap นะครับ ยังไม่ map เป็นยังไงครับเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรคืออะไร
เดี๋ยว ดีมานี่ดียังไง
ดีกว่าเดิม
ดียังไงนะครับ แรงกว่าเดิมหรือว่าดีกว่าเดิม โอเค ลองไหม เสียงนะครับ remap
รอถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเดี๋ยว ไม่ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ซื้อคันใหม่เลย
เสร็จแล้วครับเจ้าของ ครับเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยเด้อ ครับอย่าซิ่งมาก
แต่มันไม่พังคามืออะไรก็หยุดไม่อยู่
พยายามดูน้ำมันเครื่องเลยเด้อ
เกียร์ไล่เบา
หนังปลาไล่เบายังไม่ได้ใส่เลยมั้งเนี่ย
ใส่แล้วใส่ให้แล้ว อยู่บ้านไหนนะปั๊บอ๋อ หนองม่วงอะไรไม่ใช่หรอก